สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เชียงยืน เชียงยืน เชียงยืนนะคะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้กลับไปนอนบ้านนะคะ บ้านคุณก้องนะคะ บ้านแอดมินของตุ๊บตั๊บนี่แหละพี่น้องค่ะ แม่เพิ่นก็เลยต้มไก่ ต้าวหยองก็เลยว่าอยากกินต้มไก่พะนะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดมาฝากเพิ่นพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิมาฮอดไปบุญล่ะค่ะพี่น้อง มาฮอดไปบุญล่ะค่ะ <laughs> สิเอาไปฝากน้องสำหรับค่ะ ตอนนี้ฮอดเต็นท์แล้วค่ะ พ่อก็กำลังไหว้พระอยู่พี่น้องค่ะ กำลังไหว้พระให้ทุกอย่างมื้อนี้ราบรื่นนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหาหยองก่อนพี่น้อง ต้าวหยอง ต้าวหยองมาถึงยังคะ <laughs> บ่ได้ฮอดบ่ มารอบสองนะ ต้าวหยองครับ ต้าวหยอง อ๋อ ดีค่ะ เอาต้าวบ่อยู่อะค่ะ
อยู่ตัว เขาไปใส่ มารับต้มไก่ลูก อ๋อ พ่อถ่ากินตั้งแต่เล็กมา พ่อแล้วพ่อต้มไก่ให้พ่อกิน ถ่าให้หยองว่าซั่น พ่อได้บ่ได้กิน บ่มีลูกเขาบ่ได้กินต้มไก่ตุ๊บตั๊บเลยมื้อนี้
หนูว่ารอบนึงแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ
คอมเมนต์นะเด้อ
รับเงินจากกันหยองเด้อ มันบ่ต้องมารับเงินจากพ่อ
เอามานำกันนั่นล่ะพ่อ อยากให้กินนำกัน อยากให้กินพร้อมกันซะดอกค่ะ
พ่อหิวข้าวสิตาย หิวครับ บัดนี้แม่มาแล้ว ว่าพ่อบ่อยู่ ถือต้มไก่กลับไปบัดนี้ โอ้
หนูเห็นพ่อไหว้พระอยู่ซะดอกค่ะ หนูเลยว่า พ่อเรากินไป
บ่ได้กินข้าว
พ่อเรากินไป
กินแล้ว กินข้าว
เราก็กินแต่เว้นแท้
ว่าพ่อหิวข้าว พ่อลงรถมา
เอาอีกพ่อ รอบดึกอยู่ มันหลายอยู่ค่ะ
ก็นั่นล่ะ ก็แล้วว่า โอ๊ย พ่อก็โยโย่ไว้ โอ๊ย ยามไหนต้มไก่สิมาเนาะ ว่า
มื้อนี้มีแต่ต้มไก่อย่างเดียวแม่นบ่
ต้มไก่แล้วก็กันไก่จ้ะ กันไก่แซ่บๆ เด้อพ่อ
ยังก่อ
กันไก่แซ่บๆ ค่ะ พี่น้ำติดใจหลาย บอกว่ามาอีกแล้วเด้อ เพิ่นว่า
โอ้ย
เอารอบนี้คือหน่อยแท้อะ
เอาบ่หน่อยเด้ มันมีต้มนำเด้
พี่เอาเท่านั้นแหละ
อันนี้ต้มใส่ใบมะขามให้อยู่น้อยนึง แต่สิเปรี้ยวบ่
หอม
ใส่กัญชา
ฮะ
ใส่กัญชาให้ได้บ่
เอาอันบอกเพิ่นลักใส่อยู่ค่ะ
แล้วก็สมุนไพรว่าเป็นหยัง
บอก เมื่อคืนนี้พ่อขึ้นไปจานหนู หนูตื่นอีหลีเด้ ได้ยินเสียงตามห้องบ่ อันว่า อันช่างพญานาคอยู่บ่องกลางนะ
อ๋อ
มันเลยลอยยาวออกไปเร็วไป <laughs> ตื่นอีหลี กินให้อร่อยนะคะ
ครับ ขอบคุณต้มไก่
พ่อกินแล้วก็รอบดึกกันเลยนะพ่อ
เออ เดี๋ยวชิมอยู่
ตะกร้าเนี่ยเอาคืนบ่
แซ่บครับพ่อ
ตะกร้าเนี่ยเอาคืน
อ๋อ ตะกร้าเอาอยู่ สิไปขอ สิเอาไปขอทานอยู่ เอากระตา เอากระตาขึ้น สิบ่มีแนวไปลำขอทาน มื้อนี้ใครว่าจะลำจบเนาะ
บ่บุ
ระวังเด้อ ปลามันเด้อ